แอบดูแมว แอบดูแมว แอบดูแมวอ้วน แอบดูแมวอ้วน แมวอ้วนแมวอ้วน น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ เจ้าแมวอ้วน ตัวขาวหนีไปแล้ว อ้วนตุกลุกอ้วนตุกลุก อ้วนปุกลุกอ้วนปุกลุกอ้วนปุกลุก เดี๋ยวนั่งดิ หนีเที่ยวนั่นแหละเลยโดนล่ามเลยสมน้ำหน้า เอ้ยนี่ก็หนีเที่ยวโดนล่ามเลย ตัวขาวหายไปแล้ว นั่นแหละหนีเที่ยวกันดีนักโดนล่ามเลย สมน้ำหน้า โดนล่ามไปเลยสมน้ำหน้า มองมองเหรอลูกไอ้หนูมอง มอง นี่คือแมวหนีเที่ยว ก็เลยต้องโดนล่ามแบบนี้แหละหนีเที่ยวกัน